ได้มาแล้วค่ะทุกคนม็อบพร้อมไม้ถังปั่นตัวใหม่ล่าสุดค่ะกล่องจะมีตัวด้ามมาให้สามท่อน
ชุด ใน
หัวไม้ถูพื้น ผ้าไมโครไฟเบอร์ มีตัวคู่มือแล้วก็ตัวถังที่แยกน้ำได้ค่ะ จะมีตัวแปรงทำความสะอาดผ้าแล้วก็จุกสำหรับเปิดน้ำตรงนี้ค่ะไม้ก็ไม่ได้ประกอบยากนะคะ
จะ ตัว
แค่หมุนรวมกัน แล้วก็ใส่หัวเข้าไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรงสีส้มจะเป็นปุ่มล็อกนะคะ ที่ไม้จะมีบล็อกมาให้นะคะ ก็ใส่ให้ตรงกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้กันอย่างแรกเลยก็ต้องไปเติมน้ำก่อนนะคะที่เอาไว้ใส่น้ำดีจะเป็นช่องที่ใหญ่กว่านะ
ช่อง
เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาถังได้เลยเวลาที่เราเอาไม้ลงไปปั่นเขาก็จะดูดน้ำฝั่งที่ดีเนี่ยออกมาใช้ค่ะ
เวลา เขา
ตอนนี้ผ้าของเราก็เปียกพร้อมใช้งานแล้วทำการล็อกตัวไม้ให้เรียบร้อยนะคะ
ก็
แล้วก็ไปถูทำความสะอาดกันได้เลยที่เขาให้มามันจะมีสองผืนนะทุกคนสามารถที่จะสลับกันใช้ได้
คือผ้าที่ ก็
พอถูแล้วก็จะเห็นความสกปรกที่ผ้านะคะจากนั้นก็ให้นำผ้าเนี่ยไปทำความสะอาดกับตัวถังได้เลย
หลัง
กดปั่นช้าๆจะเป็นการทำความสะอาดแปรงถ้ากดปั่นแบบเร็วๆแรงๆการทำให้ผ้าเนี่ยหมาดๆค่ะ
จะเป็น
มีถังแบบนี้ก็คือสะดวกมากๆทุกคน ไม่ต้องเอามือไปเปื้อนซักผ้าเลย ตัวนี้สินค้าแบรนด์แท้แล้วก็มีประกันถึง หก เดือน เสนอค่าตัวอยู่ที่แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครจะตามวิวแปะพิกัดไว้ให้แล้ว กดที่ตะกร้าตรงแคปชั่นนะคะ